สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ เมื่อรถแล่นไปตามทาง ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรัง ทางลาดยาง หรือที่จอดรถโรยกรวดโรยหิน ย่อมเป็นธรรมดาที่ต้องมีเศษหินชิ้นเล็กชิ้นน้อยติดตามร่องยาง ซึ่งควรหมั่นแคะออกนะครับ เพราะหากเศษหินเข้าไปติดมากๆ ก็จะมีผลเสียหลายอย่าง เริ่มจากทำให้เกิดเสียงดังจากการเสียดสี และเมื่อมีการขูดขีดบดอัดบ่อยเข้า ย่อมทำให้ยางสึกหรอได้ ที่สำคัญร่องของดอกยางนั้นออกแบบมาเพื่อให้รีดน้ำออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเกิดความยืดหยุ่น ยึดเกาะถนนได้ดี เมื่อเศษหินไปติดอยู่ย่อมลดทอนประสิทธิภาพลงไปครับ แต่สำหรับที่เกรงว่าจะทำให้ยางรั่วนั้น โอกาสมีน้อยมากครับ เพราะยางรถยนต์มีความเหนียวและแข็งแรง เศษหินไม่ได้แหลมคมและแข็งเท่าตะปูหรือน็อตต่างๆ ยากที่จะตำทะลุยางครับ ยกเว้นเคราะห์ร้าย เป็นหินคมๆก้อนใหญ่ อาจจะบาดเนื้อยางฉีกขาดได้บ้าง แต่ก็เป็นการขับนอกเส้นทางมากกว่าใช้งานตามปกติ สวัสดีครับ